สวัสดีค่ะ ก็วันนี้โบสั่งของออนไลน์จากก็ดูสินค้าจาก Facebook พวกงานศิลปะ แกะยางลบนะคะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆ ที่ขายของเกี่ยวกับพวกงานแกะยางลบหรือไม่ก็ MT นะคะ ก็ โบขอแนะนำนะ จริงๆอ่ะการซื้อของออนไลน์แบบนี้มันมีความเสี่ยงสูงนะคะ แต่ว่า ก็คืออยากจะบอกทั้งคนขายแล้วก็ คนที่ซื้อก็คือมันมีความเสี่ยง ถ้าเกิด คนขายแบบไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอย่างเงี้ย มันก็แบบการขายออนไลน์มันก็มีผลกระทบ กับทั้งร้านค้าอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ อย่างโบนะเจอ ที่ว่า pre-order สปีดบอลกับหมึกนะ จนตอนเนี้ย โบยังไม่ได้หมึก มันก็ทำให้ โบไม่ค่อยมั่นใจที่จะ pre-order เงินจำนวนเยอะๆนะคะ มันก็ เสี่ยงสูง แล้วก็ มันก็มีโอกาสเสี่ยง แล้วก็อาจจะเจอทางร้านค้าที่ดีๆ มันก็มีนะคะ แต่ว่า เราไม่รู้หรอกว่าร้านค้าไหนดีไม่ดี แต่ว่า ส่วนใหญ่พอโบซื้อครั้งที่หนึ่ง ก็จะไม่ค่อยซื้อเยอะค่ะ แต่ว่าก็จะซื้อเป็นทยอยซื้อก็ซื้อไม่มาก เพราะว่าซื้อของออนไลน์มันก็เสี่ยงทั้งเราแล้วก็น่าจะเป็นเรานะคะ เพราะเราต้องจ่ายเงินไปก่อนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยซื้อเยอะ แต่ว่าบางทีก็ ซื้อร้านนี้ประจำก็จะรู้ว่า เขาก็จะส่งของให้เราเป็นยังไงก็ ไว้ใจได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ ที่โบซื้อก็จะ อย่างร้านนี้โบซื้อเป็นครั้งที่สองนะ แล้วร้านนี้เขาขายถูกด้วยค่ะ ก็ ขาย ซื้อของออนไลน์มันก็ดีอย่างคือมันมีให้เราเลือกเยอะนะคะ อย่างขอนแก่นเนี่ย มันจะไม่มีของหลากหลายเท่ากับกรุงเทพที่แบบจะไปหาซื้ออะไรได้เยอะ แต่ว่า ก็คงจะไปซื้อของได้ง่ายกว่ากรุงเทพ เพราะกรุงเทพมันใหญ่ใช่ไหมคะ กว่าจะไปถึงสำเพ็งเนี่ย ก็ใช้เวลานานแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูง แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อของแบบว่า ให้ไปรษณีย์มาส่งเลยอ่ะ มันก็แค่เสียค่าโอนกับค่าไปรษณีย์นะคะ ก็จะประหยัดต่างกันเยอะอยู่ ก็แล้วแต่คนนะคะ แต่ว่าโบเกริ่นๆไว้เฉยๆ เผื่อใครสนใจนะคะ ก็อันนี้โบ ซื้อของจากร้านนี้เป็นครั้งที่สองล่ะ โบว่าร้านนี้ขายยางลบจีนถูกนะคะ แล้วก็พวก MT พวกสติกเกอร์อะไรเงี้ยก็ถูก แต่ว่าของเขาหมดแล้วก็คงซื้อรอบหน้าค่ะ ของมาใหม่ อันนี้ก็คือสต็อกเก่าของเขาอยู่ ก็ อันนี้จะเป็น MT จากเกาหลีนะคะ ก็ถูกดีแล้วก็ฉีกได้ด้วย เป็นเนื้อฉีกได้ราคา 40 บาทเองนะ ที่โบซื้อเนี่ยต่ออัน ร้านอื่นเนี่ย อย่างที่โบเคย ก็เห็นจะเป็น 60-70 อย่างเงี้ย แต่ร้านนี้ถือว่าถูกมากเลยค่ะ ก็อันนี้สีลาย โบซื้อมาทั้งหมด 16 แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์อันนี้ราคา 20 บาท ลายเดอะเกอร์น่ารักดี แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์โพลารอยด์ เป็นเรโทร 40 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ MT สติกเกอร์ก็ 40 บาท ได้ 27 แผ่นมั้ง ใช่ 27 แผ่นค่ะ อันนี้ยางลบจีน ร้านนี้เหลืออยู่แผ่นเดียวโบก็เลยได้ซื้อแผ่นหนึ่ง เสียค่าส่ง 40 บาท โบก็ว่าแพงนะ ของหมดเนี่ยต้อง 40 บาท ยางลบจีนอันนึงอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปฏิทิน ยังไม่ได้แกะเลยเป็นโปสการ์ดปฏิทิน ของปีนี้นะคะ ลายน่ารักดีแล้วก็ 40 บาทก็เลยซื้อ แล้วก็นี้เป็นสติกเกอร์มีอัลบั้มด้วย อันนี้ 60 บาทค่ะ ได้กี่แผ่นอะจำไม่ได้ แล้วก็ อันนี้เป็นของแถมร้านแถมยางลบจีนขนาดนี้ให้โบค่ะ ก็เพราะว่าเป็นลูกค้า เก่าเขาด้วยค่ะ ก็มีลดให้มีแถมให้อะไรอย่างนี้ด้วย ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของออนไลน์จากร้านนี้ แล้วก็พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ